อันนี้นะครับนำมาให้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ รุ่นประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกริ่นกฐินนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญห้าแชะนะครับ เหรียญห้าแชะนะครับ เป็นเหรียญกฐินนะครับ ปี สองห้าสี่หก นะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกริ่นกฐินนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญข้างในกันครับ เหรียญกฐินรุ่นนี้นะครับ ก็แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับใกล้ๆก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวโฟกัสก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ เป็นหลวงพ่อเพี้ยนนั่งเต็มองค์นะครับ ข้างหน้าต่อโค้ดนะครับ นะฮะ เป็นเหรียญเสมานะครับ ทรงนิยมนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับ ห้าแชะนะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับ หลักร้อยนะครับ ก็เช่าหามาลองใช้กันได้นะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทองแดงรมดำนะครับ นะครับ ก็จะแบบพอโดนแสงก็จะเป็นแบบเหมือนปีกแมงทับเงาเงาม่วงๆครับ เป็นปกเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญเหรียญทองแดงรมดำทั่วๆไปนะครับ อ่านะครับ แบบนี้ ข้างล่างต่อโค้ดนะครับ ข้างล่างต่อโค้ดนี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคาบๆนะครับ ตามอายุนะครับ ตามเวลา พอเก็บนานๆมันก็จะมันจะจะแห้งกว่านี้นะครับ ผิวมันจะแห้งกว่านี้ อันนี้นะครับก็เป็นเหรียญนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ เหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับ ห้าแชะนะครับ กฐินปี สี่เจ็ด นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็จะได้นำคลิปวัตถุมงคลนะครับ รุ่นอื่นๆมาลงให้ชมต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ